ล่าสุดมาดูนะคะ มีบรรยากาศเทศกาลบุญอมทุกข์อุ๊ยที่กัมพูชามีเทศกาลน้ำค่ะ ที่ตอนนี้เขากำลังโปรโมทเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่มีเทศกาลน้ำ มีการเฉลิมฉลอง เขาบอกว่าเทศกาลน้ำนี้แปลกจริงๆ ที่กัมพูชาพยายามจะทำคลิปหลายคลิป เหมือนคล้ายๆกับเทศกาลลอยกระทงในประเทศไทย เพื่อหวังว่าจะผลักดันให้เป็นหนึ่งในเทศกาลน้ำ แล้วก็อวดอ้างว่ามีหลักฐานสลักอยู่ในกำแพงวัด ซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะ ที่กัมพูชาหลายเมืองได้มีการจัดเทศกาลน้ำ และมีการแข่งขันพายเรือไปด้วย แต่ว่าล่าสุดกลับมีการเดินขบวน จุดธูปเทียนถือกระทง แล้วก็ถ่ายคลิปแชร์กันอย่างแพร่หลาย ทำให้มีคนเขมรหลายคนค่ะ เข้ามาบอกว่านี่คือวัฒนธรรมเขมรโบราณอย่างแท้จริง แล้วก็มีการอ้างเอาไว้ว่าทุกๆอย่างนั้นอ้างอิงได้จากกำแพงวัด ซึ่งเทศกาลน้ำในประเทศกัมพูชาตอนนี้นะในหนึ่งปีเนี่ยมีหลายครั้งมากๆ บางคนค่ะ บอกว่าอาจจะเป็นแผนของเขมรเองที่ตั้งใจจะมาเคลมสงกรานต์ของไทย ตั้งแต่ปีที่แล้วรัฐบาลเขมรก็ได้มีการประกาศเปลี่ยนชื่อเทศกาลน้ำเขมรจากโจรกำลังขโมย เอ๊ะ โจรชนำทเมย เป็นสงกรานต์เมื่อปีที่แล้วค่ะ แต่ว่ายูเนสโกก็ได้ออกมาคัดค้านว่าเทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นของไทย แล้วก็ได้มีการขึ้นทะเบียนมรดกโลกไปเรียบร้อย แต่เขมรกลับมาคัดค้านในปีนี้ด้วยหลักฐานเท็จ แล้วบอกว่ามีปราสาทหินในไทย แล้วก็นำพระมาสวด แต่ว่ายูเนสโกนั้นไม่สนใจค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะมีคนมาวิเคราะห์บอกว่าเขมรเขาเหมือนกับว่าตั้งใจจะทำแคมเปญรณรงค์คัดค้านการจดลิขสิทธิ์ชื่อสงกรานต์ แล้วก็อ้างชื่อเทศกาลน้ำนี่แหละ อยากจะได้เป็นวัฒนธรรมร่วม เห็นว่าลาวก็ใช้เป็นชื่อปีใหม่เขมรก็ใช้ชื่อว่าโจรกำลังขโมย ส่วนพม่าใช้คำว่าตาจาน เทศกาลน้ำเนี่ยมีในภูมิภาคอาเซียน อันนั้นก็ยอมรับ เพราะว่าต่างรับมาจากวัฒนธรรมอินเดีย คือเทศกาลโฮลี่ แล้วก็นำมาดัดแปลงให้เข้าแต่ละประเทศ เมื่อต่างคนต่างจดทะเบียนในชื่อตัวเอง ก็ไม่ต้องวุ่นวายกับสงกรานต์ เพราะว่าคนไทยก็ได้ทุ่มเทกับเทศกาลสงกรานต์มาตั้งนานแล้วโดยบางคนนะคะเขาบอกว่าในเทศกาลน้ำในปีหน้าเนี่ยเขมรเขาจะใช้คำว่าอังกอร์สงกรานต์อย่างเป็นทางการแล้ว เรียกว่าเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะปัง แต่สำหรับตอนนี้เทศกาลน้ำของเขาก็เรียกว่าเอาลอยกระทงไทยเนี่ยมาเคลมไปเต็มที่เลยซึ่งจริงๆแล้วนะคะก็มีข้อมูลต่างๆที่แสดงให้เห็นว่าการลอยกระทงในอุษาคเนย์เกี่ยวข้องกับการแข่งเรือและสัมพันธ์กับการไล่น้ำในช่วงฤดูน้ำหลากก่อนหน้าที่พุทธพราหมณ์จากอินเดียจะเข้ามาเป็นประเพณีผีลอยเพื่อบูชาผีบรรพบุรุษ แต่เมื่อรับพุทธและรับพราหมณ์มาจากชมพูทวีปแล้วลอยเพื่อบูชาพระพุทธหรือเทพเจ้าของพราหมณ์ไปตามแรงศรัทธาอย่างใหม่ เขาบอกว่ากลับมีตำนานที่รู้สึกตลกมากๆ นั่นก็คือตำนานที่คนเขมรเนี่ยผูกขึ้นมาเพื่ออธิบายที่มาที่ไป ของเทศกาลลอยกระทงค่ะ แต่ว่ากลับไม่เชื่อมโยงกับบรรดานางที่ถือกระทงในปราสาทบายนเลย เพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าประเพณีต่างๆที่ปฏิบัติกันมาในช่วงเทศกาลลอยกระทงนั้น เป็นไปเพื่อการแย่งชิงดินแดนมากกว่า ซึ่งตอนนี้นะคะก็จะมีคลิปวิดีโอจากทางเขมรเนี่ยออกมามากมายเลย เป็นลักษณะที่ว่าคนในประเทศกัมพูชาใส่ชุดที่มีสบายแล้วก็มาลอยที่มีลักษณะเหมือนกับกระทงนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยกัมพูชาเขาปักเทียนถึงแปดเล่มค่ะ เรียกว่าล้อมรอบกระทงเลยนะคะบางคนก็บอกว่ารู้สึกว่ารับไม่ได้เลยที่เขมรเนี่ยมาประกาศว่ามีประเพณีลอยกระทงเหมือนกับไทย แต่ว่าเพิ่งจะมีไม่กี่ปีมานี้เองนะ แต่ว่าที่อึ้งยิ่งกว่าก็คือบอกว่ากัมพูชาเป็นต้นตำรับและมีประเพณีแบบนี้มาตั้งแต่โบราณแล้วโดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ บอกว่าลอยกระทงไทยเนี่ยจะจัดวันที่ สิบห้า แต่ว่าเขมรเขาจัดตัดหน้าวันที่ สิบสี่ คิดว่าจะเป็นต้นตำรับคิดดูสิว่าพวกเขาวางแผนอะไรกัน บางคนก็บอกว่าโอ้ตอนนี้เรียกว่าออกหน้าออกตามากๆ แล้วก็จะมีพวกต่างชาติที่ไปอยู่เขมรภูมิอกภูมิใจกับคนเขมรไปด้วย นั่นนะเขาจ้างกันชัดๆ เรียกว่าพยายามจะโปรโมทเทศกาลที่ต่างชาติเขาเรียกว่า Water Festival ของเขมร แต่ว่ากลับมีแต่เทศกาลลอยกระทง แล้วก็จัดแบบมีทุกอย่างของไทย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทย สวมใส่ชุดสบาย แถมยังเปิดเพลงไทยอีกต่างหาก ขนมก็เป็นขนมไทย คือเรียกว่าหลายๆอย่างเนี่ยกระทบไทยทั้งหมดเลย บางคนก็บอกว่าที่เขาอวดอ้างหลักฐานว่ามีอยู่ในกำแพงนั้น ไม่ใช่ลอยกระทงจ้ะ แต่เป็นพิธีที่คล้ายๆกับทางเหนืออีสาน ที่มีลักษณะคล้ายๆกระทง แล้วก็ใส่พวกเครื่องสังเวย เป็นพวกอาหารและวางตามทางพื้น หรือว่าตามเรือกนาไร่สวน ส่วนลอยกระทงจริงๆเนี่ยเริ่มสมัยสุโขทัยในสยามนี่แหละ มีคนบอกเอาไว้ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่า บางคนก็บอกว่าคอยดูเถอะ เดี๋ยวเขาก็อ้างนู่นอ้างนี่ไปเรื่อยๆ ให้พระมานำลอยกระทงแหม เดี๋ยวจะมีอย่างอื่นมามากกว่านี้อีกมั้ง บางคนก็บอกนะคะ บอกว่าอุ๊ย ฉันสังเกตกลีบกระทงของเขมรที่เขาเอามาลอยกระทงกันนะ คือแบบว่าเป็นงานหยาบชัดๆเลย ฉันเห็นแล้วก็แอบจะสงสารนะ แต่ก็บางทีเนี่ย ถ้าเกิดมองในแง่ดี จะรู้แล้วก็เห็นชัดเจนเลยว่ากระทงของไทยกับกระทงของเขมรเนี่ยเรียกว่าดีไซน์และความละเอียด ความประณีตสวยงามต่างกันลิบลับเลย เรียกว่าเขมรเขาอาจจะมาช่วยไทยโปรโมทก็ได้นะ ยังไงรอชม เพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยพรุ่งนี้จะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทั่วทั้งประเทศอย่างแน่นอน บางคนค่ะก็บอกว่าฉันไม่เคยเห็นประวัติศาสตร์เลย ว่าบรรพบุรุษของเขมรจะมีลอยกระทงด้วย เห็นมีแต่การบูชาหัวกระบือที่ชาวบรรพบุรุษเขมรนั้นนับถือ เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมผีในป่าดงบางคนก็บอกว่ารอดูงานพลุในประเทศไทยนะคะ อีก หนึ่งพัน ปี ข้างบ้านเขาก็คงจะตามไม่ทันหรอกค่ะ หรือว่าถึงเวลานั้นประเทศไทยเราก็ไปไกลแล้ว เพราะคนไทยเราไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ ไม่ได้ยึดติดอยู่กับอะไร และอีกอย่างหนึ่ง เมืองไทยเราพัฒนาไปเรื่อยๆ นักท่องเที่ยวก็มีมากมาย เสน่ห์ของเทศกาลลอยกระทงไทย คนไทยเราจะมีการดีไซน์กระทงใหม่ๆ แบบสวยงามทุกๆปี แต่ว่าประเทศข้างๆเนี่ยเขาทำได้ก็เพียงแค่เลียนแบบไทย หรือไม่ก็สั่งกระทงจากประเทศไทยเนี่ยไปถ่ายทำคลิปวิดีโอก็เพียงเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็ได้แต่ตาม ไม่สามารถเป็นผู้นำหรือว่าไม่สามารถมีเอกลักษณ์ได้เลย บางคนก็บอกว่า โอ้โห เห็นในแต่ละคลิปเนี่ยกระทงของพวกเขาเหมือนกับทำไม่เป็นกันเลยค่ะ แล้วก็เหมือนกับเอาเทียนมาต่อต่อต่อกัน บางคนธูปก็ไม่มี มีเทียนกี่เล่มกันแน่เนี่ย สเปะสปะจับอะไรไม่ได้เลย บางคนก็มีเทียนเยอะ บางคนก็มีเทียนน้อย โอ๊ย ดูแล้วแบบว่าน่าสงสารจริงๆ เทศกาลอะไรเหมือนกับว่าทั้งปีของเขาก็ต้องเอากระทงมาลอยตลอดเลยนะคะ เรียกว่าการจัดงานเทศกาลเนี่ยเหมือนกับว่าไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย เพียงแต่ว่าพยายามจะทำตามไทย เพื่อจะได้บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นต้นตำรับนั่นเอง บางคนบอกว่าอุ้ยเห็นบางทีคิดว่าเอ๊ะกระทงหรือว่ากระโถนคะ บางคนบอกสู้ชีวิตมากๆเลย ดูหนังไทยแม่แล้วไปตุไปตะคิดเอาเองว่าเป็นของตัวเอง บางคนก็บอกว่าต้องเข้าใจค่ะว่าข้างบ้านเขาขาดแคลนวัฒนธรรมที่สวยงามมาก อยากมีเหมือนคนไทยก็เลยจัดฉากตีเนียน ขณะที่คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำเรียกว่าไม่มีเวลาสนุกสนานแบบนี้อย่างแน่นอน บางคนค่ะก็บอกว่าเข้าใจเลยว่าข้างบ้านเนี่ยเขามาดูหนังองค์บากของไทย แล้วก็ได้กุนขแมไป พอดูบุพเพสันนิวาสกลับได้ชุดเขมรโบราณ และดูแม่หยัวสิต้องได้อะไรมาแน่ๆเลย แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเห็นไทยโปรโมทลอยกระทง ก็เลยเอามาใส่เทศกาลน้ำบ้าง โอ๊ยไม่มีตอนไหนที่ไม่ลอกเลียนแบบเลยค่ะ ดูพยายามพยายาม แต่ว่าก็น่าสงสารเขานะคะ คงทำได้แค่นั้นจริงๆ เรียกว่าฝีมือเนี่ยเทียบกันไม่ติดเลยค่ะ เรียกว่าแบบเป็นคนละชนชั้นเลย เห็นได้อย่างชัดเจน ต่างชาตินะเขาดูออกนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเขาดูไม่ออกจ้ะ และเพื่อนๆล่ะคะ เห็นคลิปวิดีโอของเทศกาลน้ำเขมรที่จัดในช่วงเดียวกันกับเทศกาลลอยกระทงของไทยแล้ว มีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น และร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ